สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันกับการเรียนการสอนในวิชาการงานอาชีพระดับประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องการปลูกพืชนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องงานเกษตร สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องการปลูกพืช คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนสามารถอธิบายการทำงานแต่ละขั้นตอนได้ถูกต้องตามกระบวนการ นักเรียนสามารถรับผิดชอบหน้าที่และมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่คำศัพท์น่ารู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ครูขอทบทวนคำศัพท์หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ดังนี้
Repair, repair.
แปลว่า
ซ่อมแซม
Equipment, equipment.
แปลว่า
อุปกรณ์
Hiding the thread, hiding the thread.
แปลว่า
การสอยซ่อนด้าย
คำศัพท์น่ารู้ในบทเรียน
Plant, plant.
แปลว่า
พืช
Seed, seed.
แปลว่า
เมล็ด
Soil, soil.
แปลว่า
ดิน
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกพืช การปลูกพืชหมายถึง เป็นการนำเมล็ดพันธุ์ หน่อ หัว มาปลูกลงในดิน หรือวัสดุอื่นที่เหมาะสม เพื่อให้งอกหรือเจริญเติบโต สามารถนำไปใช้ประโยชน์ตามต้องการ และขยายพันธุ์ต่อไปได้ การขยายพันธุ์นะคะทำได้โดย นำเมล็ดพันธุ์ผักและผลไม้มาปลูกนะคะ หรือการนำหน่อของกล้วยไม้มาปลูกนะคะ หรือประเภทหัวเช่น หอมหัวแดงหรือหอมหัวใหญ่ ฉะนั้นการขยายพันธุ์พืชหรือการปลูกพืชนะคะ เราสามารถใช้เมล็ด ใช้หน่อ หรือใช้หัวในการปลูกพืชได้นะคะ การปลูกพืชนะคะ เป็นงานเกษตรประเภทหนึ่ง ซึ่งสามารถนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น การปลูกผักสวนครัวนะคะ เราจะได้ผักสวนครัวไว้สำหรับรับประทานในครัวเรือน และหากเรามีผลผลิตมาก เราก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว การปลูกต้นมะม่วงเราก็จะได้ผลมะม่วงนะคะ ทั้งมะม่วงสุก ไว้รับประทาน และนอกจากเราจะได้มะม่วงสุกแล้ว เรายังได้ร่มเงาจากกิ่งก้านและใบของต้นมะม่วงด้วยนะคะ และนี่เป็นคลิปการ์ตูนสำหรับสรุปเรื่องของการปลูกพืชนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
การปลูกพืช มาดูความหมายและประเภทของพืชกันนะครับ พืชหมายถึง เมล็ดพันธุ์ไม้ สิ่งที่จะเป็นพันธุ์ต่อไป พันธุ์ไม้ที่งอกงามอยู่ตามที่ต่างๆ ปลูกหมายถึง เอาต้นไม้หรือเมล็ด หน่อ หัว ใส่ลงในดินหรือสิ่งอื่นเพื่อให้งอกหรือเจริญเติบโต การปลูกพืชจึงหมายถึง การนำเอาเมล็ดพันธุ์ หน่อ หัว มาใส่ในดิน หรือสิ่งอื่นเพื่อให้งอกหรือเจริญเติบโต และสามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้
คุณครูมีความรู้รอบตัวนะคะ มาฝากนักเรียนค่ะ ความรู้อาเซียน สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา มีการปลูกพืชในน้ำ ในทะเลสาบอินเล ซึ่งเป็นการปลูกพืชบนแพหญ้าไซ โดยพืชที่ปลูกเป็นหลักนะคะ คือมะเขือเทศ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของการปลูกพืชนะคะ พืชหมายถึงอะไร การปลูกหมายถึงอะไรนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามนะคะ ในแบบฝึกหัดท้ายคลิปมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปการเรียนการสอนในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ